สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เสนอเป็นตอนแรกทศมราชัน
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงมีพระเชษฐภคินี คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และพระกนิษฐภคินี คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขณะทรงพระเยาว์ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนจิรดา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น ณ พระที่นั่งอุดรภาค บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนจะย้ายไปยังศูนย์จิรดา พระราชวังดุสิตในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณโรงเรียนคิงส์มีด เมืองซีฟอร์ด แคว้นซัสเซ็กซ์ สหราชอาณาจักร และโรงเรียนมิลฟิลด์ เมืองสตรีท แคว้นซัมเมอร์เซต จนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ด้วยความสนพระราชหฤทัยในวิชาการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาระดับเตรียมทหารที่คิงส์สคูลเขตพารามัตตา นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงได้รับการถวายสัญญาบัตรจากวิทยาลัยการทหารดันทรูน และปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านทหาร คณะการศึกษาด้านทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมในพิธีด้วย เมื่อพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มีพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ เฉลิมพระราชอิสริยยศ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร พระองค์ที่สามของไทย เพื่อรับราชสมบัติ ปกครองราชอาณาจักรสืบสนองพระองค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงผนวดณพัทธสีมา พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และสมเด็จพระธีรญาณมุนีทีปุณโกถวายอนุศาสน์ และได้ประทับณพระตำหนักปั้นหยา วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร โดยทรงศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วันจึงทรงลาผนวด นอกจากนี้ยังทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง และยังทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร จากพระอัจฉริยภาพและความสนพระราชหฤทัยด้านการบินและอากาศยาน จึงทรงเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรทางการทหาร ด้านการบินหลายหลักสูตรอาทิ เครื่องบินปีกหมุนหรือเฮลิคอปเตอร์ รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับการฝึกและศึกษาตามโครงการของกองทัพบก สหรัฐอเมริกา ณ ฟอร์ตเบรก รัฐนอร์ทแคโรไลนา หลักสูตรนักบินพร้อมรบขั้นพื้นฐาน ไอพ่น ที สามสิบสาม ณ กองบินหนึ่ง ฝูงบินหนึ่งศูนย์หนึ่ง หลักสูตรการบินขับไล่พื้นฐาน หลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูงแบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ณ วิลเลียม แอร์ฟอร์สเบส รัฐแอริโซนารวมทั้งหลักสูตรการบินรบขั้นสูง และทรงทำการบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า อี เข้าแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศ ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์ ทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ด้วยความสนพระราชหฤทัยและพระวิริยะอุตสาหะ ทำให้ทรงมีพระปรีชาชาญด้านการบิน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนได้รับการขนานพระนามให้เป็นเช่าฟ้านักบิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ทั้งด้านงานพระราชพิธีต่างๆ ด้านการศาสนา การชลประทาน การแพทย์และสาธารณสุข การศึกษา ด้านสังคมสงเคราะห์ การเกษตร การกีฬา การทหาร และการต่างประเทศ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนีมาโดยตลอด ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และด้วยความมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัย อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ล้วนเพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคงของประเทศชาติ และเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้นำความกราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสวนพฤกษศาสตร์ไกเสเนียมิและพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฟินแลนด์
วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนพฤกษศาสตร์ ไกซเนียมิ เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของฟินแลนด์ ทอดพระเนตรหอพันไม้ เป็นสถานที่เก็บรักษาพันธุ์พืช และแสดงตัวอย่างพันไม้ประจำถิ่นของฟินแลนด์ เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์อยู่ในการดูแลของมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ เพื่อใช้ในการวิจัยและการสอน หอพันไม้นี้มีความสำคัญทางพฤกษศาสตร์ เนื่องจากเป็นศูนย์รวมของการเก็บตัวอย่างเห็ด รา ไลเคน และไบรโอไฟต์ รวมทั้งพันไม้อื่นๆจากทั่วโลก ประมาณ สามจุดสี่ ล้านตัวอย่าง ตัวอย่างจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น ตัวอย่างต่อปี มากกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นตัวอย่างที่เก็บได้ในฟินแลนด์ ตัวอย่างอื่นๆได้มาจากพื้นที่ต่างๆทั่วโลก เช่น แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แอฟริกาตะวันตก อเมริกาใต้ รวมทั้งเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบการจัดเก็บตัวอย่างคล้ายกับระบบการจัดเก็บของหอจดหมายเหตุ มีการจัดทำฐานข้อมูลด้วยระบบดิจิทัล เพื่อความสะดวกในการบันทึก และเป็นแนวทางการศึกษาวิจัยและการอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป บริเวณสวนพฤกษศาสตร์ พันธุ์พืชบางส่วนได้รับบริจาคจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซีย และมหาวิทยาลัยตาตูของเอสโตเนีย ด้านนอกมีสวนหิน สวนเพื่อการสัมผัส ให้ผู้ชมสนุกกับการใช้สัมผัสทั้งห้า มีป้ายข้อมูลพันไม้ต่างๆด้วย จุดเด่นของสวนนี้คือเรือนกระจกขนาดใหญ่ แสดงพันไม้จากทุกภูมิภาคของโลก เหมือนเป็นแผนที่โลก ให้ผู้ชมเห็นพัฒนาการของพันไม้ในภูมิภาคต่างๆ อาทิ ตัวอย่างพืชเมืองร้อนกว่า สองพันแปดร้อย ชนิด และพันธุ์พืชจาก แปดร้อย สายพันธุ์ทั่วโลก พันไม้ทะเลทราย พันไม้จากเกาะที่มีวิวัฒนาการแตกต่างจากพื้นที่อื่น และพันไม้ดิบแล้ง ผู้ชมจะได้ความรู้เสมือนเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก เห็นความหลากหลายของพันธุ์พืชที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะเด็กได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้สัมผัสเรียนรู้จากประสบการณ์ เข้าใจธรรมชาติ รักและเห็นประโยชน์ของธรรมชาติ ส่วนพฤกษศาสตร์ไกซเนียมิ นอกจากเก็บรักษาพันไม้เพื่อการศึกษาแล้ว ข้อมูลที่ได้สามารถนำไปเปรียบเทียบ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงพันไม้จากอดีตจนถึงปัจจุบัน การเก็บรักษาเพื่อการเปรียบเทียบ เป็นกระบวนการที่ใช้เพื่อทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้น และมีประโยชน์ในอนาคต ตอนบ่าย เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฟินแลนด์ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์มีรูปปั้นกวางเอลฟ์ ผลงานประติมากรรมได้แรงบันดาลใจจากบทกวีกาเลวาลาของนักปรัชญาชาวฟินแลนด์ อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอบารอก เดิมเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กชายชาวรัสเซีย เมื่อฟินแลนด์ได้รับเอกราช ใช้อาคารนี้เป็นกองบัญชาการทหารสูงสุด และเป็นโรงเรียนนายร้อยแห่งแรกของฟินแลนด์ ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิได้ซื้ออาคารเพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตววิทยา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ แสดงนิทรรศการแบบถาวรและแบบชั่วคราว นิทรรศการถาวรมี ห้า หัวข้อ ได้แก่ ธรรมชาติของฟินแลนด์ แสดงความหลากหลายทางชีวภาพของฟินแลนด์ ธรรมชาติของโลกแสดงความหลากหลายของชีวภาพตั้งแต่เขตหนาวของขั้วโลกเหนือ เขตอบอุ่นในยุโรปและอเมริกาเหนือ เขตร้อนจากแอฟริกา และเขตร้อนชื้น ต้นกำเนิดของชีวิต แสดงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนับพันล้านชนิด ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดอย่างไทรโลไบต์ ไปจนถึงไดโนเสาร์ นักล่าที่ใหญ่ที่สุด และฉลามขาวที่ดุร้าย เรื่องราวเกี่ยวกับกระดูก มีโครงกระดูกสำคัญหายาก คือโครงกระดูกของวัวทะเลสเตลเลอร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ปัจจุบันโครงกระดูกวัวทะเลสเตลเลอร์มีไม่ถึง สิบ ตัวในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก และนิทรรศการการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ สะท้อนถึงผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และเรื่องของสัตว์ที่สูญพันธุ์จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้แก่ แมมมอธขนยาว สิงโตถ้ำ และกวางมูสยักษ์ พิพิธภัณฑ์นี้เป็นศูนย์เก็บตัวอย่างด้านสัตววิทยาที่ใหญ่ที่สุดในฟินแลนด์ มีตัวอย่างแมลงมากกว่า เก้า ล้านตัวอย่าง มีห้องสตาฟสัตว์ เป็นการเก็บรักษาและเทคนิคการทำให้ซากสัตว์คงสภาพเหมือนมีชีวิต สัตว์ที่นำมาสตาฟจะเป็นสัตว์ที่ตายธรรมชาติ ก่อนการสตาฟเจ้าหน้าที่จะซ่อมผิวขนด้านนอกก่อน เช่น นกถ้าขนร่วง จะหาขนนก ชนิดและอายุใกล้เคียงกันมาเติม จัดท่าทางให้สัตว์แต่ละชนิดเหมือนจริงที่สุด ในส่วนนิทรรศการชั่วคราว เนื่องในโอกาสที่พิพิธภัณฑ์มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี จะแสดงหัวข้อ เทศกาลในป่า ระหว่างเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่การวิจัยเรื่องแมลง การเฝ้าสังเกตสายพันธุ์ การรวบรวมข้อมูลทางสัตววิทยา และการเปลี่ยนแปลงนิทรรศการเป็นดิจิทัล เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้ เห็นคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพ และร่วมกันอนุรักษ์ รัฐบาลฟินแลนด์สนับสนุนให้มีพิพิธภัณฑ์ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการศึกษาวิจัย รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะการศึกษานอกห้องเรียน สร้างประโยชน์ด้านการศึกษา สะท้อนเอกลักษณ์ของประเทศ ที่สนับสนุนการเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัย จนถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณมินเรอร์ฮอลล์ โรงแรมแกมป์กรุงเฮลซิงกิ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหาร บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน สถาบันวิทยาสิริเมธี และโรงเรียนกำเนิดวิทย์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปตท.ตระหนักว่าการจัดการศึกษาด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญ ความมั่นคงและความยั่งยืนทางทรัพยากรด้านพลังงาน ต้องอาศัยความรู้ที่ดี และก่อตั้งสถาบันวิทยาสิริเมธี และโรงเรียนกำเนิดวิทย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างนักเรียนที่เชี่ยวชาญ และนักวิจัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้ประเทศ จะเป็นประโยชน์สร้างผลสำเร็จเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศชาติอย่างยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวชวนาถ ทั่งสัมพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ เฝ้าทูลละอองพระบาท การเสด็จพระราชดำเนินเยือนฟินแลนด์ครั้งนี้ ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆทางประวัติศาสตร์ ระบบการศึกษา การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แสดงให้เห็นว่าฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในทุกด้าน สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมให้กับทุกคน ส่งเสริมนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในสาขาอาชีพต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมสิทธิและความเสมอภาคของคนในสังคม เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ